ท่านเล่น CounterSide ไหม CounterSide ไม่ได้เล่นครับ CounterSide ไม่ได้เล่นนะ มันเป็นเกมแนว Turn Based เนาะอืม จะเล่นไหมอ่ะท่าน อืม ผมลองดูได้นะ ผมลองดูได้ แต่อาจจะไม่ใช่ stream นี้อ่ะ หรือไม่ ถ้าเป็น stream นี้ก็เป็น ก็เป็นท้าย stream นะครับ ตอนแบบ ตอน ตอนพักมอนทันแล้วอะไรเงี้ย เอ้ย ชิบหาย เกือบโดน ป๊าบอ่า <coughs> CounterSide อ่ะ มาเดี๋ยวลองดูก่อนนะ สักแป๊บนึงนะครับผม เมืองในปกครองขององค์การบริหารโลกกราววัน เอ ดี ซี ขีด จี วัน เกาะเชจูเก่า น่านฟ้าห่างเกาะไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ สาม กิโลเมตร Platina Express อากาศยานขนส่ง บี วัน กำลังขนส่งวัตถุ วัตถุผิดปกติ ระดับหนึ่ง <laughs> เชื่อรู้เลยเกมมาจากประเทศอะไร นี่คือประเทศจะ เอ่อ ขณะนี้รังสีคอร์รัปชันเริ่มทวีความหนาแน่นขึ้นทีละเล็กน้อย ทั่วพื้นที่ใจกลางเมือง ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปคาดว่าเราจะต้องเอ่อประกาศเตือนประกาศเอ่อปรากฏการณ์ CounterSide ในไม่ช้า อืมฮึ นะ โอ้ เราขอแนะนำให้ประชาชนทุกคนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วย บริษัท Task Force ที่อยู่ภายใต้สัญญาจ้างองค์การบริหารโลกจะเคลื่อนพลไปยังเขตเขตการจัดการของตน เจ้าหน้าที่ใหม่ทุกคนโปรดลงทะเบียนกับหน่วยที่ตนสังกัดเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปฏิบัติการชำระล้างที่กำลังจะมาถึง อ่านะครับ มาวันนี้ถ้ามีนัดอีกไหมนี้ถ้าไม่ก็ดีไป น่าจะไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับ ลองดูท่านโต้เล่นก่อน เดี๋ยวตามไปด้วยได้ เก้า เก้าวัน ใจกลางเมือง ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ อาคารกลาง แอล พี สอง ถ้าตัวละครผู้หญิงภาคก็คงรู้ใช่ไหมว่าผมจะพูดยังไง <laughs> อืม คิวเด้จุดจุดจุด อ้าว อะไรกันเนี่ย นี่นี่น่าจะเป็นเราพูดใช่ไหม ยังไม่วาง อ๋อ ผู้ชาย ยังไม่วาง ยังไม่วางมือ เอาใหม่ ยังไม่วางมือจากงานแบบนี้เหรอครับ อาจารย์ อาจารย์นะ อาจารย์ตายอะใช่ไหม นี่คืออาจารย์ตายหรือเปล่า แล้วนี่เรา เราคือใครนะ น่าแปลกใจจริงๆที่นายยังมีชีวิตอยู่ นึกว่าจะตายไปแล้วสิอีก เราไม่ได้เจอกันตั้งนานขนาดนี้ นี่คือคำแรกที่พูดกับศิษย์รักเหรอครับเนี่ย ใจดำชะมัดเลยนะ
ฉันไม่ได้ใจดำสักหน่อย แล้วนายก็ไม่ใช่ศิษย์รักของฉันด้วย
โถไม่ต้องเขินหรอกครับ แต่จะว่าไปแล้วพอเขินเนี่ยคุณก็ดูน่ารักสมวัยดีนะ <laughs> โอ้เชี่ยเลย
คุยกับนายทีไรแล้วฉันปวดหัวทุกทีเลย
โหดูหน้าหน้ายิ้มนะหน้ายิ้ม โอเคท่านจะพาดู <laughs> แสบคอไหมไม่ไม่แสบไม่แสบอืม
อาแต่มองฉันแบบนั้นต้องการอะไรกันแน่
ไม่มีอะไรหรอกครับ ใครอยากจะพาจากไป <coughs> ใครพูดอะไรวะเมื่อกี้ รู้สึกว่าเหมือนมันไม่น่าจะมีอยู่ในบทนะเออ ผมแค่คิดว่าตอนนี้มันเลยยุครุ่งเรืองของคุณมานานมากแล้ว ก็เลยจะรู้เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้คุณอุตส่าห์ถ่อมาถึงที่นี่นะครับ
เหตุผลที่แท้จริงอะไรของนายอะ ฉันไม่ได้เข้าใจสิ่งที่นายพูดเลยสักนิด
หรือว่าจะเป็นเพราะพนักงานใหม่คนนั้นกันนะ จุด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 
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่เข้าใจเรื่องที่นายพูด
ก็ได้ก็ได้ ถ้าคุณจะพูดแบบนั้นนะ แต่ผมไม่ได้ข่าวคุณมาหลายปีแล้ว แล้วจู่ๆคุณก็โผล่มาโดยที่ไม่ได้บอกใครเลยเนี่ย ใครมันโทรมาวะ กูบอกไปแล้วว่ากู stream อยู่ยังไม่ต้องโทรมาอีเปรต แถมยังมาในวันที่เรารับเด็กใหม่นั้นเข้าทำงานอีก แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญสุดๆก็ได้นะ <laughs> แต่อะไรๆมันก็ชัดเจนขนาดนี้ ต่อให้ผมจะเป็นคนโง่แค่ไหนก็มองออกนะ
จะหยุดพูดได้หรือยังฮะ แย่ชะมัด ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว พวกวัตถุคอรับก็ยัง ยังหุบปากนายไม่ได้สักที แต่ก็เอาเถอะ
<laughs> วัตถุคอรับน่ะไม่ได้แอมผมง่ายๆหรอกนะครับ แต่ถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆ ผมจะรีบบอกข่าวให้คุณรู้เป็นคนแรกเลย <laughs> โอ้ ใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ย
เธอคือพนักงานใหม่สินะ
ยูมีนา นะครับ ไม่ นี่ไม่ใช่มีนา นี่มันพฤษภาแล้วไอ้ เกมไม่อัปเดต ห่วยนะครับ ห่วย บอกเลยห่วยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่หน่วยรบเฟนเชียนะเด็กใหม่ ฉันคือผู้บัญชาการหน่วยนี้ เรียกฉันว่าฮิลเด้ก็ได้
ผมจูชินยูครับ ชินยุน ชินยุน ผมจูชินยุนครับ หรือจะเรียกว่าเรียกด้วยชื่อจริง หรือว่าชินยุนเฉยๆก็ได้นะ ผมเป็นแค่สมาชิกหน่วยคนขยันที่มีทุกอย่างแสนจะธรรมดา อืม
ผู้บัญชาการ
<laughs>
เด็กผู้หญิงตัวกระเปียกแบบนี้เนี่ยนะ โอ้มารยาทดีใช่เล่นเลยนะเรานี่ ทำไมมีคนแค่
อ๋อไม่ใช่
ทำไมมีคนแค่นี้เองล่ะ อย่าบอกนะว่าหน่วยเฟนเชียมีแค่พวกนายสองคน
ใช่แล้วครับคุณมีนา พวกเราเฟนเทียไม่เน้นคนเยอะแต่เน้นคุณภาพนะ และเมื่อตอนนี้มีเธอเข้ามาใหม่หน่วยของเราก็มีสามคนแล้วล่ะ แต่หน้า interface ดูดูดีนะทำดีอ๋อนี่เหรอปลดล็อกการสรรหาแล้ว ชอบชื่อจริงๆการสรรหา สรรหาฟรีเสียงภาคเกาหลี สวัสดีครับบอสฉันคือฮานาจะเป็นคนนำทางให้คุณเองมีใบสมัครเข้ามาเยอะมากตั้งแต่คุณลงโฆษณาจ้างงาน จะพิถีพิถัน จะจ้างงานสุ่มเลยกดไปตกลง New Member arrive จีปีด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  ดึงลงมาเลยสีทองนะครับ <coughs> แล้วต้องสีลุงปะ
저와 인 연이 닿은 분이 당신 이시군 요.
นานะฮาระ เอสเอส อาร์นี่ซึนัตสึอันนี้คือดีที่สุดใช่ไหมเอสเอสอาร์คือโหดสุดใช่ไหม
바람을 따라 이곳 에 당도 했 습니다.
หรือต้องยูอาร์
나나라 가문의 당
เปิดเรื่อยๆจนกว่าได้ตัวที่เราต้องการแล้วตัวเก่าหายไหมอ่ะอืม เอส อาร์ นะ เอส เอส อาร์ น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดใช่ไหม อ่าได้ เอส เอส อาร์ มาตัวหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่ชอบ สามารถกดได้ อ๋อ <coughs> ตัวเก่าหายอ่ะ อ๋อมันนับเป็นหนึ่ง มันสุ่มได้สามสิบโลเอ้ยสามสิบมันตีเออ
아니, 당 주님 께 말씀 을 들었 습니다.
อ้าวนานะ นานะฮาระ ชิฟูยุเอาตัวเมื่อกี้ก็นานะฮาระชิฟูยุไม่ใช่เหรอ
저와 인 연 이 닿은 분 이
อ๋อนาอ๋อนานะฮาระเหมือนกันแต่มันชินัตสึอันนี้
당신이셨 군요.
ตัวเดียวอีกแล้วอะ
바람 을 따라 이곳에 당도했습니다.
ปุ้ม
나나라 그대가 이곳
เอสเธอร์โรซาเดอเซวาริเย
이 자리에서 맹세하 대전 차보병이 도착했습니다.
นะ ถ้าเป็นแบบ ทรงสาวน้อยน่ารักหน่อยก็ดีดิ
고철 처리 는 저 에게 맡겨주세 요.
แต่นี่แบบดูเป็นทรงสาวใหญ่นะครับ
몹쓸 전차 든 그대의 검으로
เอ้ยนี่ตัวใหม่ปะเนี่ย
적 에 맞서겠다.
เสียวเหรียญเอ้ยตัวนี้ตัวนี้เท่
전황이 불리하 지 만
มีแบบไอเอ็ม หนึ่งด้วยนะ
미련 없 이 퇴각하겠습니다.
เออตัวนี้เท่อะเอ้ยเอาตัวนี้ดีป่ะตัวนี้เท่อะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูไปก่อนเผื่อมีตัวอื่น ตอนแรกแนะนำหาน้องเสี่ยวหลิน
언 니,
ไฟหวง
아니,
อืม
당주 님께 말씀 을 들었 습니다.
เสี่ยวหลินโหดงั้นเอาเสี่ยวหลินนะ
몹쓸 전차 든 눈에 따 신 장 갑차 든 전부 치워드리 겠습니 다.
ได้แล้วได้แล้วเอาเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละ เอาเอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละนะครับ <coughs> โอเค ได้แล้ว แล้วก็ผมสามารถเปิดได้เลยใช่ไหมเปิดต่อได้รับรางวัลก่อน เกมแนวป้าป้าไม่ก็แนวนางเอกเออแนวป้าป้าไม่ก็นางเอกอุ้ยคนนี้น่ารักอ่ะเฉินเจียนะครับใช้ปืนด้วยเอออยากได้อ่ะ สรรหาฟรีสิบครั้งเฮ้ยคืออะไรอ่ะอะไรคือสรรหาฟรีอ่ะมันกดฟรีเลยเหรอ อันอันนี้คือกดฟรีเลยเหรอสรรหาธรรมดาเนี่ยสรรหาธรรมดานะครับ อันนี้ใช้สมุดเอ้ยมีเอ้ยกาอึนสวยอ่ะเออเออคนนี้ได้นะคนนี้ได้เอ้ยนี่ไงเด็ก นี่เด็กๆหน่อยแต่ไม่ชอบไม่ชอบไหนนี้ต้องการผู้สมัครอันนี้คือเหมือนแบบตู้ฟรีธรรมดาปะไม่มีอะไรใช่ไหม สรรหาฟรีนะครับ อืม สีม่วงนะครับ สองดาว รอยเบนเน็ตอ๋อเบอร์เน็ตเบอร์เน็ตอันนี้เลือกก็ต้องเลือกเอาตู้ไหนผมเอาตัวนี้ดีกว่านะอยากได้กาอึนดูแบบดูสวยดีลูมิก็ได้นะ ลูมีโคตรแบบ โคตรเกาหลีเลยนะครับ เอ้ยมันมันแสงม่วงๆว่าแสงม่วงๆนะครับแสงม่วงๆอ่าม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 าเรามาเปิดดู แต่ละตัวละครส่วนมากอายุเกินยี่สิบหรือยี่สิบต้นๆหมดเลยโอ้สีม่วงอ่ะเกลือแล้ว เกลือแล้วเนี่ยใช่ไหมเกลือนะครับ เอ้ยแล้วอย่างงี้ตัว เอส เอส อาร์ มันจะขึ้นเป็นตัวแรกปะ เออ ตัว เอส เอส อาร์ จะขึ้นเป็นตัวแรกไหมอะอ่ะสุ่มสรรหาฟรีก่อนนะครับ ตู้บอลมาให้สุ่มฟรีหกสิบรอบครับอ่าเนี่ย ปิ้งม่วงนะครับ คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกรดที่หายากที่สุดจะขึ้นเป็นตัวแรกนะ ใช่ไหมเหมือน เอส เอ โอ เอ็ม ดี สมัยก่อนอะ ที่ว่าถ้าเกิดว่าได้หกดาวหรือห้าดาวเงี้ยมันจะโผล่มาเป็นตัวแรกเลยอะ ใช่ปะ โหงี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะเฟกองเฟกเอาอะไรเงี้ยเฮ้ยทอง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 มาอลิซาเบธเพนดากอน
신참 카운터 히로세 아키예 요.
โอ้แล้วแล้วก็จบแล้วไม่มีสองดาว
설마
นะครับ
저처 럼 점도 유망한 소 녀를 현장에 보내 실 리 없겠죠?
ได้ได้อลิซาเบธเพนดากอนมานะครับ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ มาลองดูนะ ปั๊บเฮ้ยมามามา เฮ้ยใครอ่ะโอ้ยนี่ไงน้องหัวชมพู
이 곳의 지도자 예요?
เอลโทโรซาเดอเซเวเย่
에리오스라고 해요.
นะครับ แล้วก็หมดแล้วโอ้ยนึกว่าจะมีเบิ้ลนะครับ
갑작 스러우 시겠지 만 연락해 주 시겠 어요?
อ่ะไปต่อไปต่อเหลือสามสิบโลสุดท้ายนะครับ
저번 처 럼 혼자 하 늘선에 탔을까봐 걱정하고 있을 거예요.
น่าจีนนะเสียงภาค ไอซ์เวทเพนดากอนโหดครับปามี่รัวๆอ๋อปั๊บเอ้ยทองอีกแล้วดูดิ ซอยุนเอ้ยนี่ไงซอยุนเอ้ยสวยซอยุนสวยใช่หน้าตู้ปะ
로이라고 불러. 미안한데 잠깐 신세 좀 질게.
มีตัวเดียวอีกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยากได้นี่ผมอยากได้สนเจียเอาสนเจียมา
뭐 시 비 거는 녀석만 없으면 얌전하 게 지낼 테지만.
เพราะว่าน้องดูแน่นๆนะครับ แน่นๆดีแน่นๆดี น้องหัวชมพูโคตรถึกโคตรแรงครับหรออ่ามามา ปั๊บ อันนี้แห้งนะครับ
클로 디아
อ๋ออันนี้มันจำกัดสัปดาห์ละห้านี่ใช่ไหม เอ่อ <coughs> หายแล้วโอเคโอเคมาแล้วเนาะมาแล้วเนาะ ทรัพยากรอุ้ยโห
로린? 제 실력을 무시하지 마세요. 삼 분이면 카드도 만든다고요?
ถือว่าคนนี้ถือว่า
제 실력을 무시하지 마세 요.
ดีนะครับ เปิดเลยไหมไปเลยสิบสามไลค์อ่าเปิดเลยเปิดเลยมาเปิดเลยเปิดเลยผมอยากอยากได้กาอื่นอ่ะสวยอ่ะ ไป มาเลยลูก ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ลูกค้า วี พี จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย bitrate ต่ำ bitrate ต่ำ bitrate ต่ำปั๊บ เรียบร้อย bitrate ต่ำมาพร้อมกับความเกลือนะครับ โอ้ยแห้งอ่ะ ชื่อนี่ถ้าผมจะเปลี่ยนนี่คือผมต้องใช้บัตรอย่างเดียวเลยเหรอ ถามจริงแล้วมึงมึงมาเป็นแอดมินอะไรเนี่ยกูกูเป็นแอดมินใครเนี่ยฮะนอกจากช่องตัวกูเองแล้วกูไม่ได้เป็นแอดมินช่องใครนะ เออ เออ เดี๋ยวรับของก่อน ถ้าผมต้องแบบไปกดใช้เปลี่ยนชื่อเนาะ ได้รับรางวัลรัวๆนะครับ เฮ้ย ได้ตั๋วสุ่มด้วยนี่ใช่ปะ ได้ตั๋วสรรหาด้วยเนี่ย เออ เนี่ยมีสิบแปดอันเลยเนี่ย เฮ้ย เอาดิ สิบแปดอันก็เอาต่อดิ ไป กาอึน ไปเลยลูก อีเค กาอึน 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 เอ อีเค ปั๊บ มาว่ะ ใช่เปล่า กาอึนไหม ไอ้
저의 리더 가인입니다. 미션은 도네이션으로 받고 있어요. 이상입니다.
เฮ้ย ได้แล้ว ได้กาอื่นแล้ว มาแจ่มว่ะ ตู้นี้ไม่ต้องเปิดแล้ว <laughs> ตู้นี้ไม่เปิดแล้ว งั้นประมาณนี้กันสำหรับ stream นี้นะครับ ขอบคุณมากทุกท่านที่รับชมกันจนจบนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเกมนี้นอกรอบก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ โอเค เดี๋ยว stream หน้าจะเป็นไงเดี๋ยวมาว่ากันนะ อ่า มันหมุนเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมมีปัญหานะครับ โอเค ขอให้เกลือ <laughs> ขอบคุณครับจาก เคนะ โอเค โอเค งั้นก็ไปละนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่า เจอกันครับผม ไปละ ไปละ